สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับรายการ KCG หรือก็ Cat Game นะครับ ก็ อันนี้เราจะมา เอ่อ เราจะมารีวิวของเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ที่เป็นเซิร์ฟโคโลหรือแบบ no ไอ พี นะครับ ก็ขอเสียงแอดมินนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแอดมินนะครับ ดูหน้าให้เต็มๆดูนะครับ นี่คือหน้าแอดมินนะครับ และนี่คือใครนะครับ อ่า ไอเออช่างแม่งครับ ไม่ต้องไปสนใจมันฮะ เราไปดูนี่กันเลยนะครับ นี่คือ เอ็น พี ซี นะครับ นี่ครับ เอ็น พี ซี เดินได้ด้วยนะครับ ถือดาบด้วยครับ มีสไปเดอร์แมนนะครับ ผมไม่รู้จะมาทำหอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ จงใส่จะเอามาปล่อยใยแข่งกับแมงมุมชัวร์เลยนะครับ ก็พระราชาครับตุ๋ยมันสักทีนึงครับ เออโอเคครับไปไปไปมันไร้สาระแล้ว โอเค เราจะขึ้นข้างบนดูกันนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ผมไม่ได้เป็น เอ่อไม่ได้เป็นแอดมินนะครับ ก็เป็นคนธรรมดาฮะ เล่นในเซิร์ฟคุณเขาเซิร์ฟเขานะครับ ถ้ามีเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมให้เลยนะครับ description นะครับของคลิปเขานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่โอ้หมาใครเหรอวะ โอเคฮะ เอาตกตายหาย ก็เป็นหุ่น <laughs> ก็เป็นหุ่นนะครับ ของเขาที่เขาสร้างเพิ่งเสร็จเมื่อกี้กันนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เนี่ย อ่า เดี๋ยวขอใส่ชุดแป๊บนึงนะครับ โอเคฮะ นี่นะ นี่นี่เราไป home zone กันเลยดีกว่าฮะ นี่ home zone เออแอดมินช่วยแนะนำนะครับ ว่าทำไม home zone อะไรยังไง เดี๋ยวเลยครับ อ่ะครับ นะครับ เราช่วยแนะนำหน่อยครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ เร็วๆครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ ก็ถ้าจะหาเงินก็หาจากรายการจ็อบนะครับ ก็เห็นไหมครับว่า นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรง ตรง เห็นไหมครับ ตรงชื่อผมตรงนี้นะครับ จะเป็น นี่ครับ ผมเป็นนักขุดนะครับ เราขุดก็จะได้ตังค์ไปด้วย แล้วก็อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ครับ ก็ ก็เฮ้ย เฮ้ยอะไรแตกวะ เฮ้ย เออ cobblestone แตกครับ โอเคครับ งั้นขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ สวัสดีไง